ทำไมเราต้องรู้จักต้นไม้นะครับเวลาเราจะจัดสวนนะครับ ถ้าหากเราไม่รู้จักต้นไม้นะครับเราจะพลาดหลายอย่างเลยหนึ่งนะครับเวลาเรานำมาปลูกตกแต่งสวนนะครับเราไม่รู้เรื่องต้นไม้ชนิดนี้รากเขาใหญ่รุนแรงนะครับรากแขนงที่ไปกับผิวดินเขาใหญ่นะครับถ้าหากคุณไปปลูกใกล้อาคารก่อสร้างคุณหรือบ่อปลาอะไรสักอย่างของคุณนะครับน้ำตกอะไรเพื่อมีโอกาสที่มันจะไปทำลายโครงสร้างแล้วทำให้บ่อแตกรั่วซึมนะครับหรือถ้าเป็นอาคารบ้านก็อาจจะเกิดร้าวนะครับ และ ไม้ผลัดใบทำไมต้องรู้ไม้ผลัดใบนะครับถ้าคุณไปปลูกใกล้แนวหลังคาบ้านคุณแล้วคุณ มี รางน้ำฝนนะครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นแม้กระทั่งบ้านจัดสรรโครงการแบบราคาหลายล้านบางทีนะเวลาซื้อบ้านมาใช่ไหมครับเวลาคุณซื้อบ้านจัดสรรมา แทบจะทุกรายผมเห็นนะครับถึงแม้บ้านคุณจะหรูนะบางคนนะ มักจะต่อเติมด้านข้างออกมาใช่ไหมครับหลายคนเลยแหละมักจะต่อเติมออกมาเป็นห้องครัวบ้างห้อง เก็บของห้องอะไรสักอย่างของคุณใช้ประโยชน์มักจะต่อเติมห้องออกมาแล้วมักจะไปสร้างชิดนะครับ สร้างชิดกับแนวกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับใช่ไหมครับหลายคนเลยซึ่งจะสร้างอย่างนั้นนะครับและก็จะไปทำรางน้ำฝนนะครับที่มันอยู่ใกล้กับแนวกำแพงบ้านเลยนะครับผมเคยถ่ายรูปไว้นะผมมีรูปอยู่ ก็จะทำรางน้ำฝนไว้ไงครับ โอ้ถ้าเกิดผมนึกภาพนะผมเห็นหลายหลังนะถ้าเกิดว่าไอ้หลังเนี้ยทำรางน้ำฝนไว้ชิดกับแนวกำแพงไงครับแล้ว อีกหลังนึงเขาอยู่ตรงนั้นถ้าเขาปลูกต้นไม้แล้วเกิดต้นไม้เขาเป็นไม้ผลัดใบแล้วมันผลัดใบแล้วมันปลิวมาตกไอ้ตรงหลังคาบ้านอีกหลังที่อยู่ด้านข้างกันอ่ะ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าใบไม้มันร่วงไปเต็ม ไอ้รางน้ำฝนอ่ะ รางน้ำฝนของบ้านอีกหลังเนี่ยที่สร้างมาชิดกับกำแพงอ่ะ แล้วฝนตกบางคนว่าผมใส่ตะแกรงกันใบไม้แล้วถึงคุณใส่ตะแกรงก็จริงแต่ใบไม้มันก็ทับถมลงไปรางน้ำฝนเรื่อยๆครับหล่นลงไปหล่นลงไปทับอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดฝนมันตกน้ำมันก็ ลงไม่ได้นะครับหรือถ้าลงได้อีก ก็มันจะไหลมาแล้วมันจะลงไปในท่อที่เราส่งลงไปด้านล่างแล้วยิงออกไปนอกบ้านเราที่ท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ เกิดใบไม้มันไปอุดไปตันอีกนะครับโอ้แล้วน้ำไม่ลงน้ำล้น ที่รางน้ำฝนย้อนเข้าฝ้าบ้านคุณอีกนะครับโอ้โหเนี่ยครับคือ ปัญหาคุณจะตามมาเยอะเลยนะครับเรื่องใหญ่นะครับ อันเนี้ย คุณอย่าคิดว่าจัดสวนน่ะซื้อต้นไม้มาปลูกแค่นั้นนะครับคือมันมีผลตามมาเนี่ยจากความไม่รู้ของคุณน่ะ บางทีนะครับคุณเสียเงินเยอะๆโดยไม่รู้ตัวนะครับ คุณอาจจะพลาดนะแค่คุณปลูกต้นไม้ผิดตำแหน่งผิดชนิด ไม่รู้เรื่องลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย คุณพลาดแค่นั้นอ่ะผ่านไปหลายปีคุณรู้ตัวอีกทีนะครับ ฝ้าบ้านคุณก็พังนะครับน้ำรั่วย้อนฟงย้อนฝ้านะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องให้ช่างมาแก้ฝ้ามาซ่อมฝ้าทาสีใหม่อีกช่างต้องเข้าเข้าออกออกบ้านคุณอีกเรื่องใหญ่ และยิ่งถ้าไอแนวหลังคาบ้านคุณที่คุณต่อเติมออกมามันไปชิดกับเพื่อนบ้านอีกโอ้ยผมไม่อยากจะนึกภาพนะครับมันก็มีปัญหาตามมาเยอะนะครับ หรือ นะครับ พื้นที่ด้านข้าง บ้านนะครับ เหลือไม่มาก หากเรารู้จักลักษณะนิสัยในการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับเราก็จะรู้ว่า อ๋อไอ้ต้นนี้นะ มันเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตออกด้านข้างแผ่ออกด้านข้างยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างไอ้ต้นชงโคบ่อยๆแล้วอันนี้ผมเอายกตัวอย่างเช่น ต้นน้ำเต้าต้นหรือต้นตีนเป็ดฝรั่งที่จัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม้ชนิดนี้มายืนต้นชนิดนี้มันเจริญเติบโตออกด้านข้างมันจะลีลามันจะออก แผ่ออกด้านข้างนะครับ แล้วนะครับ ถ้าด้านข้างบ้านคุณพื้นที่ไม่กว้างพอนะครับมันก็จะเลื้อยข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับ และไอ้น้ำเต้าต้นนี้ผัดใบนะ ผัดใบนะครับ และถึงเวลาฤดูกาลเขาผัดใบไหมครับใบไปร่วงเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวก็มีปัญหาทะเลาะอีกนะกิ่งล้ำไปบ้านใครแล้วมันก็จะเลื้อยเข้าบ้านคุณอีกนะครับ แต่ ถ้านะครับ คุณมีความรู้เรื่องต้นไม้คุณอาจจะหา ต้นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกสูงขึ้นไปด้านบนนะครับไม่ออกด้านข้างเยอะ และเอามาปลูกตั้งแต่ต้นยังหนุ่มยังสาวแล้วก็ค่อยๆตัดแต่งได้นะครับค่อยๆเลี้ยงเข้าไปนะครับซึ่งไม้พวกนี้มันก็จะมีหลายชนิดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นต้นบุญนาคนะคุณเอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นเขายังสาวนี่นะแล้วคุณก็เลี้ยงให้ไปสักระยะหนึ่งคุณก็ควบคุมทรงพุ่มตัดแต่งเขานะครับเพราะว่าต้นบุญนาคเขาก็จะไม่ออกด้านข้างเยอะเขาก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นทรงพุ่มทรงกระบอกหรือทรงพีระมิดนะครับ พวกนี้เขาก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับไม่ออกด้านข้างเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่ง ต้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าหากเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับเวลาคุณปลูกต้นไม้ถ้าหากคุณไม่ต้องการที่จะขึ้นไปบนหลังคามากแค่ต้องการจะบังนะครับบังด้านข้างมันก็มีต้นไม้ให้เลือกเยอะนะครับที่คุณจะปลูกบังด้านข้างนะครับ อย่างต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มสูงขึ้นไปบังด้านข้างเนี้ยที่ความสูงประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับแล้วเราก็ควบคุมตัดแต่งมันมีเยอะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งต้นทองอุไรนะที่ดอกสวยๆนะครับคุณก็สามารถปลูกเพื่อบังด้านข้างได้หรือแม้กระทั่งพวกต้นยี่โถอะไรต่างๆเนี่ยรากมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับหากคุณต้องการแค่จะบังแสงแดดที่มันบ้านคุณชั้นเดียวใช่ไหมครับชั้นเดียวเองอ่ะมันไม่ได้สูงมากอ่ะแค่จะบังแสงที่มันจะส่องมา45องศาทะแยงเข้ามุมหน้าต่างเข้าข้างบ้านคุณเนี่ย เพื่อจะทำให้ตัวบ้านคุณร้อนอ่ะคุณปลูกแค่ต้นยี่โถนะก็พอช่วยพรางแสงแดดได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเอาต้นไม้ใหญ่มากมาปลูกก็ได้นะครับหากคุณรู้ว่าขนาดความต้องการที่คุณจะใช้ประโยชน์จากต้นไม้ของคุณนั้นคุณต้องการประมาณไหนนะครับเนาะ